สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเ,ธอเจ้าฟ้าพระจลกิตยาภานาเรนทิราเทพยวดีกมรมหลวงราชสารีนีสิริพัฒน์มหาวชิระราชธิดาทรงทราบว่าประชาชนในพื้นที่บ้านสลวะและบ้านไลโวซึ่งอยู่ติดชายแดนมีความยากลำบากในการเดินทางและการดำรงชีวิตจึงได้กราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเพื่อทรงช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวซึ่งต่อมา ได้ทรงให้ดําเนินการตามโครงการพัฒนาชุมชนในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและอุทยานแห่งชาติจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งเสด็จเปิดโครงการเมื่อวันที่9มีนาคมพุทธศักราช2563จากนั้นสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรยกิติยาภาได้เสด็จลงพื้นที่บ้านสลรวะและบ้านไรวโรรวมทั้งประชุมกับคณะทํางานผู้เกี่ยวข้องหลายครั้ง จนทำให้ประชาชนในพื้นที่บ้านสลาวะและบ้านไลโวมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นดังจะเห็นได้จากด้านการพัฒนาเส้นทางสัญจรปัจจุบันชุมชนมีเส้นทางสัญจรที่สะดวกและรวดเร็วขึ้นด้านสาธารณสุขมีการตั้งโรงเรียนอนามัยขึ้นณนะบ้านสลาวะและบ้านไลโวและยังมีการอบรมหลักสูตรอาสาสมัครสาธารณสุขชุมชน ด้านสาธารณูปโภคมีการพัฒนาด้านสาธารณูปโภคภายในพื้นที่โดยแบ่งเป็นด้านระบบไฟฟ้าใช้ระบบพลังงานแสงอาทิตย์หรือโซลาร์เซลล์เป็นหลักและมีระบบไฟฟ้าพลังน้าไฮดโดรพาวเวอร์มาเสริมให้โรงเรียนในบางส่วนด้านระบบน้ําแบ่งเป็นระบบน้ําเพื่ออุปโภคบริโภคและระบบน้ําเพื่อการเกษตรจึงทําให้บ้านสลัวและบ้านไรโวมีน้ําเพื่อการอุปโภคบริโภค ที่เพียงพอในฤดูฝนและฤดูหนาวด้านเศรษฐกิจชาวบ้านส่วนใหญ,ญ่ประกอบอาชีพด้านการเกษตรได้รับการสนับสนุนทั้งในด้านการทำนารวมการทำแปลงผักในโรงเรือนยังมีการทอผ้าจากกี่เอวและกี่พระราชทานซึ่งเป็นกิจกรรมที่เสริมจากการทำอาชีพหลักข้างต้นด้านการศึกษามีการยกระดับเป็นโรงเรียนบ้านกองม่องทะสาขาบ้านสละวะและโรงเรียนบ้านกองมองทะสาขาบ้านไรโว รวมถึงมีการนำระบบการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมและยังส่งเสริมให้นักเรียนได้ศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพระชรกิิยาภาได้ทรงสนับสนุนผลงานที่นักเรียนได้จัดทำขึ้นเช่นการเขียนภาพประกอบนิทานโดยผลงานความสามารถของนักเรียนข้างต้นทำให้ได้มีโอกาสเข้าไปแข่งขันในระดับประเทศในงานศิลประหัตถกรรมครั้งที่70ด้านสิ่งแวดล้อม ประชาชนในพื้นที่ได้มอบที่ดินเพื่อทำการปลูกป่า3ามอย่างประโยชน์4อย่างจำนวน96ไร่โดยได้นำเด็กและเยาวชนตลอดจนประชาชนในพื้นที่มาร่วมดูแลรักษาต้นไม้ดังกล่าวนอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมค่ายยุววิจัยให้กับนักเรียนทั้งบ้านสลละวะและบ้านไร่โวเพื่อปลูกฝังให้เยาวชนในพื้นที่ร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติชุมชนบ้านไร่โวและชุมชนบ้านสลละวะ เป็นต้นแบบของการพัฒนาชุมชนในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าและได้ขยายไปยังพื้นที่ใกล้เคียงได้แก่บ้านทีไรป้าบ้านปางสนุกและบ้านจะแกะ่โดยสิ่งที่จะปลูกฝังไว้ให้กับชุมชนจะสามารถขยายผลไปสู่ชุมชนอื่นๆที่มีบริบทของพื้นที่คล้ายคลึงกันเพื่อที่จะรักษาความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้ได้อย่างยั่งยืนตลอดไป